สวัสดีครับผมสโตนเนอร์วันนี้พาเที่ยวพัทยานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยากลางฮิลตันพัทยา วันนี้เรามาดินเนอร์กันไม่ได้มาพักที่นี่นะครับเดี๋ยวพาชมข้างในครับผม ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น 16 นะครับ ก็จะมีล็อบบี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีดริปบาร์อยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเราจะขึ้นต่อไปที่ชั้น 34 เพื่อจะไป Horizon ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้น 34 แล้วนะครับ ก็เป็น Horizon ก็อารมณ์ประมาณ ไนท์คลับ บรรยากาศน่าเปิดเพลงแจ๊สมาก Welcome to Horizon. โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น 34 ของโรงแรมฮิลตันพัทยานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหาร Horizon วันนี้เรามาดินเนอร์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าทางห้องพักเขายังไม่ได้เปิดให้บริการ เพราะว่าโควิด-19 น่าจะเปิดบริการช่วงธันวาเท่าที่ทราบมานะครับ ก็ บรรยากาศดีมาก ชอบมากเซอร์ไพรส์มาก เดี๋ยวให้มาดามถ่ายรอบๆดูนะครับ บรรยากาศ ถ้าพูดถึงบรรยากาศน่าจะเจ๋งสุดในพัทยาแล้ว พระอาทิตย์ตกเรามาไม่ทันนะครับ หายไปแล้ว
มีนิดหน่อย
Welcome to Pattaya City.
ครับวันนี้ก็พาเที่ยวฮิลตันพัทยานะครับห้องอาหาร Horizon ชั้น 34 ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่ 6 นะครับ ก็เป็นล็อบบี้ของโรงแรมฮิลตันวันนี้อิ่มมากมาย นะครับ ถ้าใครสนใจก็มาพักได้นะครับ โรงแรมน่าจะเปิดให้บริการต่อธันวานะครับ แต่ตอนนี้ก็weekend ก็เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ที่ Horizon ที่เดียวนะครับ ก็บรรยากาศ perfect มากครับ พรุ่งนี้ก็เดินทางไปเชียงรายกันต่อนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจากลิงก์อยู่ข้างล่างนี้ครับผมขอบคุณครับ